ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ความตายกับการเมือง เห็นความเคลื่อนไหวในโซเชียลบางส่วนแล้วไม่สบายใจ ความสูญเสียไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหน สิ่งที่ไม่ควรเกิดคือการเยาะเย้ยถากถางสมน้ำหน้า หรือดีอกดีใจ ไม่ใช่เรื่องโลกสวย แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์พึงปฏิบัติต่อกัน ความคิดที่แตกต่างเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจการเมืองสังคม รวมไปถึงระบอบการปกครอง ต่างฝ่ายต่างมีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยกับอีกฝ่าย ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาเหลือเกินในโลกยุคปัจจุบันนี้ แต่ก็ต้องยอมรับความจริงประหนึ่งว่า ความแตกต่างที่สุดขั้วเกินไปนั้น มันทำให้ยากที่ต่างฝ่ายต่างจะยอมรับความคิดของกันและกันได้ กรณีบุ้งทะลุวังเป็นตัวอย่างของความต่างที่สุดขั้ว ไม่มีทางที่คนคิดต่างจะเข้าใจบุ้ง เพราะแม้แต่คนมีความคิดใกล้เคียงกัน ก็ยังตั้งคำถามกับบุ้ง ขณะเดียวกัน แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่บุ้งจะเข้าใจความคิดของคนที่คิดต่างไปจากตัวเอง เพราะการเคลื่อนไหวที่ดูดุดันไม่มีการประนีประนอมคืออุปสรรคขวางกั้น แต่เมื่อบุ้งจากไปแล้ว แม้สิ่งที่เหลืออยู่จะเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจในตัวบุ้งมากมาย แต่ต้องไม่ใช่ความเกลียดชัง เพราะความเกลียดชังยากที่จะหาจุดจบได้ กรณีณรงค์กิติขจรก็เป็นอีกตัวอย่างของความขัดแย้งในอดีต ณรงค์กิติขจรคือบุคคลที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งและมีนักศึกษาประชาชนต้องล้มตายจำนวนมาก เมื่อบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นทรราชล้มตายไป ก็คือการปิดฉากการเป็นบุคคลนั้น ในส่วนพฤติกรรมการกระทำต่างๆในอดีตก็ถูกจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ ไม่มีใครมาลบล้างได้ มองบทบาทของณรงค์กิติขจรในอดีตถึงปัจจุบัน คงเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องมองนักศึกษาประชาชนที่มีบทบาทในช่วงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เพราะหลายคนมีอำนาจรัฐอยู่ในมือ ย้อนไปกรณีบุ้งอีกนิด เพราะยังมีข้อสงสัยบางประการก่อนจะเสียชีวิต หากข้ามไปเลยจะไม่มีการถอดบทเรียนสำหรับกรณีอื่นๆที่มีความใกล้เคียงกัน ใจความสำคัญอยู่ในแถลงการณ์สองฉบับ แถลงการณ์ของกรมราชทัณฑ์ ด้วยทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้รายงานว่า นางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้ง มีอาการหัวใจหยุดเต้นฉับพลัน ในช่วงเช้าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด โดยทางทีมแพทย์ได้ทำการกู้ชีพพร้อมนวดหัวใจ จากนั้นส่งตัวออกไปรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ซึ่งทีมแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์และแพทย์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ได้พยายามกู้ชีวิตผู้ป่วยอย่างสุดความสามารถ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที ร่างกายผู้ป่วยไม่ตอบสนองต่อการรักษา และถึงแก่กรรมอย่างสงบในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที ขณะที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติออกแถลงการว่า วันนี้ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรับตัวนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งทะลุวังจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ด้วยอาการหมดสติไม่มีสัญญาณชีพ และได้ทำการ ซี พี อาร์ เพื่อฟื้นคืนชีพจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกายี่สิบสามนาที และส่งผู้ป่วยมารับการรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ โดยระหว่างการนำส่งมายังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติผู้ป่วยยังได้รับการช่วยฟื้นคืนชีพตลอดเวลาขณะนำส่ง เมื่อผู้ป่วยถูกส่งตัวมาถึงได้ถูกนำเข้ารับการรักษาณห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉินชั้นหนึ่งอาคารกิติวัฒนาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เบื้องต้นแพทย์ประเมินพบว่าผู้ป่วยไม่มีสัญญาณชีพระบบประสาทไม่มีการตอบสนองไม่พบคลื่นไฟฟ้าหัวใจจึงทำการ ซี พี อาร์ อย่างต่อเนื่องตามมาตรฐานทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือชีวิตอย่างเต็มที่ หลังจากทำ ซี พี อาร์ ฟื้นคืนชีพอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีร่างกายผู้ป่วยไม่ตอบสนองต่อการรักษาและถึงแก่กรรมอย่างสงบในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีส่วนสาเหตุการเสียชีวิตรอการชันสูตรตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป จุดที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์เพื่อเป็นบทเรียนสำหรับกรณีถัดไปก็คือเรื่องเวลา การตัดสินใจนำผู้ป่วยวิกฤตจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปยังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติระยะทางกว่า สามสิบ กิโลเมตร เดินทางโดยรถฉุกเฉินในช่วงเวลาเร่งด่วนอาจใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงมาจากปัจจัยอะไรบ้างเพราะบุ้งมีประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพราะใครต้องการให้ไปที่นั่นขณะเดียวกันรอบๆเรือนจำพิเศษกรุงเทพเต็มไปด้วยโรงพยาบาลขนาดใหญ่ทั้งของรัฐและเอกชนมากมายหลายแห่งทำไมไม่เป็นตัวเลือกแรกเช่นโรงพยาบาลวิภาวดีที่มีแค่ถนนวิภาวดีรังสิตขั้นกลางใช้เวลาไม่น่าจะเกินสิบนาทีแถลงการของกรมราชทัณฑ์บอกว่ากู้ชีพตั้งแต่เวลา หกนาฬิกายี่สิบนาทีขณะที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติทำ ซี พี อาร์ ฟื้นคืนชีพอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที เวลาที่เสียไปร่วมๆสามชั่วโมงกับผู้ป่วยวิกฤต ถือว่าเป็นเวลาที่ไม่น่าจะยอมรับได้ ถ้าเปลี่ยนไปโรงพยาบาลใกล้เคียงใช้เวลาแค่สิบนาที ผู้ป่วยอาจมีโอกาสรอด นี่คือข้อสังเกตไม่ใช่เฉพาะกรณีบุ้งทะลุวัง แต่สำหรับทุกคนไม่ว่าจะใส่เสื้อสีไหนมีความคิดเห็นทางการเมืองเช่นไร กลับมาที่ณรงค์กิติขจร เคยสร้างความหายนะไว้ในอดีต มีผู้ได้รับผลกระทบมากมายต่อเนื่องจาก สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก ถึง หก ตุลา หนึ่งเก้า ครั้งนั้นนักศึกษาประชาชนได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ปลุกวิญญาณความเป็นประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นทั่วหัวระแหงในประเทศไทย ผู้นำนักศึกษาในวันนั้นมาวันนี้หลายคนมีอำนาจ เช่นอ้วนภูมิธรรมเวชยชัย หมอมิง นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช ทั้งคู่อยู่ใกล้ชิดศูนย์อำนาจเหนือรัฐบาลเศรษฐามากที่สุด มากกว่านายกเศรษฐาด้วยซ้ำ และสิ่งที่เป็นอยู่ในวันนี้คือ อดีตคนเดือนตุลาทำงานใกล้ชิดกับนักโทษคดีคอร์รัปชัน อดีตผู้ป่วยวิกฤตห่างหมอไม่ได้ ที่ไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว มองในแง่อุดมการณ์ไม่มีอะไรเข้ากันได้เลย ถึงวันนี้ณรงค์กิติขจรกับทักษิณชินวัตรในฐานะผู้ก่อวิกฤตการเมืองแทบไม่มีอะไรต่าง ขณะที่บุ้งทะลุวังอยู่ในเรือนจำร้อยกว่าวัน มีทั้งนักการเมืองนักเคลื่อนไหว นั่งอยู่ในห้องแอร์ ไม่มีใครมาขอเดินนำหน้าร่วมอดอาหารกับบุ้ง แต่การเสียชีวิตของบุ้งแทบทุกคนที่เชียร์บุ้งบางส่วนจะนำไปใช้ประโยชน์ทางการเมืองหลังจากนี้ นี่คือความจริงประเทศไทย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty